เราจะโดนเรื่องหน้าตา หน้าเหมือนเอเลี่ยน หรือว่าไม่เห็นสวยเลยยังกับจูออน เฮ้ยคำว่าสวยกับคำว่าผู้หญิงเนี่ยมันควรจะเป็นของที่คู่กันตั้งแต่เกิด เพราะว่าคำว่าสวยมันทำให้ผู้หญิงมั่นใจ และเขาจะทำอะไรออกมาได้ดี เราไม่ควรจะไปบอกว่าใครสวยหรือใครไม่สวยเนื้อผ้าทุกคนเขาก็สวยของเขา เขาก็โอเคแล้วเขาเกิดมาเท่านั้นน่ะ มีเท่านี้ตอนนั้นก็คิดอย่างเงี้ยเนาะว่าจะให้ทำยังไงวะ มันก็คือการบูลลี่อย่างหนึ่งเว้ยเรารู้สึก พี่หัวเถิกมากเลยค่ะพี่ก็เลยต้องตัดหน้ามา นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้พี่โดนล้อว่าพี่เป็นเอเลี่ยนใช่พี่ก็เลยต้องตัดหน้ามาเพื่อแก้ปัญหาชีวิตค่ะจริงๆแล้วก็นี่คือเป็นการแก้ปัญหาชีวิตของพี่เองบูลลี่อาจจะดูแบบโอ้รุนแรงอะไรเงี้ยโดนแบบแซวดีกว่าถ้าภาษาไทยพูดให้ดู soft ๆที่เล่นทีจริงก็อาจจะเป็นคำว่าแซวโดนแซวเรื่องนี้บ่อยๆเข้าจนกลายเป็นความรู้สึกจริงๆบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กมากเลยแต่ตอนนั้นสังคมเขามีแค่นั้นไงเด็กหญิงธิชาในอายุแค่นั้นน่ะมันก็มากแล้วมันไม่ได้มีทางเลือกไงนะจุดนั้นอะมันห้ามเขาก็ห้ามไม่ได้จะห้ามให้คนอื่นพูดยังไงอะแต่เราดูแลใจตัวเองไงก็คือช่วงนั้นเราเริ่มแต่งหน้าช่วงเราแต่งหน้าตั้งแต่เด็กเลยนะเพราะว่าเราอะโดนบูลลี่เราก็เลยแต่งหน้า พอเรามาแต่งหน้าเราก็โดนพูดเรื่องแก่แดดอีกสุดท้ายแล้วชีวิตอะปัญหามันก็มีมาตลอดแหละแต่ปัญหามันจะใหญ่มันจะเล็กก็อยู่ที่อายุแล้วความรู้สึกแล้วก็การที่ให้ค่าสิ่งไหนมากกว่าน้อยกว่ามากกว่าเรารู้สึกว่าปัญหามันจะอยู่ที่จุดนั้นคือเราให้ค่าสิ่งไหนอะในช่วงนั้นแต่อายุนั้นอะไม่ได้เข้าใจขนาดนี้นะทุกวันนี้ไม่ได้เจอแบบนั้นแล้วค่ะไม่เคยเจอแบบนั้นไม่เคยมีคนมาด่าแบบนั้นก็เลยไม่ได้ทำความเข้าใจครั้งใหม่ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนั้นในทุกวันนี้จะทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ในแบบวันนั้นที่เข้าใจหรือเปล่าหรือจะรู้สึกเปลี่ยนไปแต่ถ้าวันนี้ไปพูดเรื่องนั้นอะยังรู้สึกแบบนี้อยู่ มีเรารู้สึกอยากที่จะเปลี่ยนใครสักคนอยากจะเปลี่ยนความคิดเขาอะอยากจะแบบทำไมถึงคิดอย่างนี้ว่าทำมาหลายอย่างกับหลายๆคนด้วยนะไม่ใช่คนคนเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่าเหตุการณ์ในช่วงชีวิตของเรามันก็ต้องเกิดขึ้นแล้วก็มีหลายๆคนเข้ามาไม่ว่าจะเพื่อนไม่ว่าจะใครไม่ว่าจะอะไรมันมีอยู่แล้วเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกแย่และรู้สึกอยากจะเปลี่ยนความคิดของเขาแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเปลี่ยนความคิดใครไม่ได้เราเปลี่ยนความคิดและความรู้สึกใครไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้เราไม่ต้องเปลี่ยนใครอะถ้าเขา judge ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแต่ต้นไม่ต้องทำอะไรจบแผนนั้นจบไปไม่ต้องแก้ไขอะไรแต่ถ้าเขาไม่ได้ judge แต่เกิดจากความเข้าใจเราจะทำยังไงเพื่อเปลี่ยนความเข้าใจเขาอะเราก็ต้องไม่เป็นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนความคิดใครไม่ได้เราเปลี่ยนคำพูดใครไม่ได้แต่เราเปลี่ยนตัวเองได้เราทำให้มันดีขึ้นได้ใช่ไหมมันง่ายกว่าที่จะเปลี่ยนคนอื่นอะเปลี่ยนตัวเองมันง่ายกว่าไงเข้าใจใหม่มันง่ายกว่าทำความเข้าใจใหม่ซะมันง่ายกว่าทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่จะไปเกลาคนอื่นล่ะคะ